สวัสดีค่ะ ล่องใต้วันนี้กับวลัยลักษณ์สู่สังคมค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการวลัยลักษณ์สู่สังคม วันนี้อยู่กับดิฉันชนทิชาลิมปิติ รับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เรื่องราวดีๆจากรายการวลัยลักษณ์สู่สังคมวันนี้ พาคุณผู้ชมมารู้จักกับอีกหนึ่งสำนักวิชานะคะ กับสองหลักสูตรการเรียนการสอนที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะสำหรับน้องๆนะคะที่ชื่นชอบทางด้านการวาดภาพ ทางด้านการออกแบบการดีไซน์นะคะ การตกแต่งอะไรต่างๆนะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ กับสำนักวิชานะคะ สถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ มาดูกันค่ะว่าสำนักวิชานี้มีความโดดเด่นมีความน่าสนใจอะไรอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะของสำนักวิชามาร่วมพูดคุยมาแชร์ประสบการณ์ให้น้องๆฟังกันค่ะ ต้อนรับนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ภริศพรแก้วแกมเสือ และอาจารย์นริศราน้อยทับทิม อาจารย์ประจำสำนักวิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ สวัสดีต้อนรับทั้งสองท่านค่ะ ก็อีกหนึ่งครั้งเนาะนานๆ ปีละครั้งมาคุยกันสักทีนึงนะคะ ว่าอัปเดตความเคลื่อนไหวของหลักสูตรการเรียนการสอน ก่อนอื่นค่ะอาจารย์ค่ะทราบมาว่าสถาปัตย์มวลัยลักษณ์เนี่ยมีอยู่ด้วยกันสองด้านนะคะ ให้อาจารย์เล่าดีกว่าว่าแต่ละด้านเป็นยังไงบ้างมีด้านไหนบ้างยังไงคะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวให้ทางสถาปัตย์หลักเล่าก่อนแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะก็สำนักวิชาสถาปัตย์เรานะคะก็ตอนนี้มีอยู่สองสาขาค่ะก็คือสถาปัตยกรรมหลักค่ะและก็สถาปัตยกรรมภายในค่ะซึ่ง
อืม
สถาปัตยกรรมหลักเนี่ยค่ะก็หลักสูตรก็จะเรียนกันห้าปีค่ะส่วนภายในก็จะสี่ปี
สี่ปี
ค่ะ
นะคะ ก็ถือเป็นปกติที่เขาเรียนกันห้าปีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะ ถ้าให้พูดถึงลักษณะการเรียนการสอนน้องเข้ามาปีหนึ่งจนจบนะคะอาจารย์เล่าคร่าวๆก็ได้ค่ะว่าสถาปัตย์หลักเนี่ยต้องพบเจอกับอะไรยังไงบ้างนะคะ คร่าวๆให้น้องๆได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจว่าเอ๊ะน้องจะได้เตรียมความพร้อมด้วย
ค่ะ
นะคะ
ค่ะอ่าเริ่มจากสาขาสถาปัตย์หลักก็ได้ค่ะก็คือทั้งหมดอะค่ะจะเรียนห้าปีค่ะโดย
อืม
ปีหนึ่งเนี่ยค่ะเอ่อความสนใจของน้องมัธยมปลายเนี่ยค่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบว่าเอ่อเป็นทางสายวิทย์คณิตหรือว่าสายศิลป์ก็ได้ค่ะเพราะว่าศาสตร์นี้มันเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวกับความรู้ด้านศิลปะและก็วิทยาศาสตร์ค่ะเท่าเท่ากัน
อื
แล้วก็ปีแรกอะค่ะก็จะเข้ามาก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนแบบการ
อืม
อ่านภาพสามมิติให้เข้าใจอะค่ะแต่ว่าในส่วนนี้ก็จะมีการปูพื้นฐานทางสำนักวิชาเนี่ยค่ะก็จะมีการให้รุ่นพี่มาติวให้รุ่นน้องค่ะเพื่อปรับพื้นฐาน
ค่ะ อืม อืม
หลักๆตอนปีหนึ่งก็จะเป็นงานมือค่ะก็คือเป็นการฝึกมือพอแล้วก็อาจจะมีงานการออกแบบค่ะเบื้องต้นบ้างส่วนปีที่สองค่ะก็จะเริ่มเข้าสู่การออกแบบตัวบ้านหรือว่าอาคารขนาดเล็กค่ะเพื่อที่จะให้นักศึกษาได้เรียนรู้เรื่องของวิชวลการออกแบบเพื่อความสวยงามหรือว่าฟังก์ชันการใช้งานขนาดเล็กค่ะ
ค่ะ อืม อืม
ค่ะถัดมาปีสามก็จะขยายสเกลมาเรื่อยๆก็จะเป็นเป็น
ใหญ่ขึ้น
<laughs> อาคารสาธารณะหรือว่าขนาดปานกลางเหมือนร้านอาหารหรือว่า
<laughs> โอ้ อ่าฮะ
โรงแรมขนาดเล็กอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะมีการปรับเปลี่ยน building type เพื่อให้เกิดความหลากหลายในการออกแบบค่ะ
อืม
พอเริ่มเข้าสู่ปีสี่ปุ๊บเนี่ยค่ะก็ตัวการเรียนการสอนก็จะเข้าสู่การออกแบบอาคารขนาดใหญ่หรือว่าอาคารสูงก็จะได้นักศึกษาเนี่ยค่ะก็จะมีการเรียนรู้ระบบอาคารที่มัน
อืม สูงขึ้น
ซับซ้อนมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ออกแบบตึกแล้ว <laughs> อืม
ใช่ออกแบบอาคารสูงออกแบบ โรงพยาบาลออกแบบพิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ยค่ะก็จะ
ค่ะ อืม
มีขนาดใหญ่ไปเลยแล้วก็พอสิ้นสุดปีที่สี่เนี่ยค่ะเราก็ตั้งแต่ปีที่หนึ่งจนปีที่สี่ก็หลากหลาย building type มากหรือว่าประเภทอาคารที่ค่อนข้างครบถ้วนแล้วแล้วก็เราก็จะเข้าสู่กระบวนการสาหกิจค่ะ
อืม โอ้
ค่ะก็จะเป็นการฝึกงานกับ
ค่ะ
ออฟฟิศหรือว่าบริษัทการออกแบบค่ะแล้วแต่ว่าน้องๆนักศึกษาถนัดหรือว่าชอบด้านไหน
อืม อืม
ก็จะมีตั้งแต่บริษัทสำหรับการออกแบบ
ค่ะ
หรือว่าการบริหารการก่อสร้างก็ได้หรือว่าควบไปทั้งสองก็ได้ค่ะ
อืม โอ้โหห้าปีเข้มข้นมีให้เรียนทุกแบบ
ค่ะอันนี้แค่ปีที่สี่ค่ะ
นะคะปีที่ห้าสุดท้ายก็คือต้อง
ก็ ก็เป็นการเฟ้นหาตัวเองว่าเราอะชอบการออกแบบอาคารแบบไหนเราก็เลือกวิทยานิพนธ์เพื่อทำการออกแบบตั้งแต่กระบวนการสร้าง
อืม ค่ะ อ๋อ
programming เลยค่ะ
ค่ะตั้งแต่ต้นจนเสร็จสำเร็จอะไรอย่างนี้นี่คือ
แล้วก็ใช่ ใช่ค่ะนั่นก็คือปีสุดท้ายของการเรียนการสอนของปีห้าค่ะสถาปัตย์เรา
โอ้โหห้าปีนะคะช่วงหมอต้องบอกว่านี่คือที่เล่าได้อย่างละเอียดอย่างนี้นะคะเพราะว่าอาจารย์นริศราของเราเนี่ยเป็นศิษย์เก่าด้วยนะคะเพิ่งจะสำเร็จการศึกษาเมื่อปีรับปริญญาไปเมื่อปีหกสองใช่ไหมคะอาจารย์นะคะเรามีน้องที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพแบบนี้เยอะมากนะคะอาจารย์นริศราเป็นตัวอย่างหนึ่งท่านเท่านั้นนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์กันวันนี้มาฝั่งการออกแบบภายในหรือว่า
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
interior ของเราบ้างค่ะอาจารย์คะหนึ่งถึงสี่ปีน้องๆจะต้องได้รับการ
ค่ะ
ปลูกฝังทักษะวิชาการอะไรยังไงบ้างค่ะ
คือจริงๆโดย main เนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะคะคือเข้ามาปีหนึ่งเนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับ basic design เบื้องต้นนะคะ
อืม
ก็เรียนพวกองค์ประกอบการจัดองค์ประกอบต่างๆนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ในระหว่างปีหนึ่งถึงปีสามนะคะเราก็จะจัดว่ามันจะมีวิชาหลักก็คือวิชาการออกแบบนะคะซึ่งก็จะออกแบบตั้งแต่พื้นที่เล็กๆนะคะคือ interior มันออกแบบภายในภายในพื้นที่ใช้สอยค่ะก็มันก็จะเริ่มตั้งแต่ออกแบบบ้านนะคะ
อืม ค่ะ
ออกแบบร้านกาแฟนะคะไปจนแล้วก็ปีต่อไปก็เป็นลักษณะออกแบบร้านที่เป็น commercial อะค่ะเป็นพวก
อื ม
ร้านค้าเงี้ยค่ะแล้วก็ไปออกแบบเอ่อ hotel ออกแบบรีสอร์ทแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นออกแบบพิพิธภัณฑ์นะคะ
โอ
ใช่ซึ่งในระหว่างอันเนี้ยมันก็จะมีวิชาเสริมนะคะที่ที่ช่วย
้
support เช่นก็มีวิชาการเขียนแบบด้วยมือ
อืมอืม
วิชาการเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็วิธีการ
อืม
present ด้วยด้วยสื่อต่างๆอ่ะสื่อคอมพิวเตอร์อะไรแล้วก็จะมีลักษณะของการ
ค่ะ
วี อาร์ ค่ะซึ่งให้พอเนี้ยเด็กก็จะได้ทดสอบว่าที่เราออกแบบไปเนี่ยค่ะแล้วเราเอ้ยพอเป็นของจริงเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนใช่เราก็
จะหน้าตาเป็นยังไง อืม
คิดว่ามันก็ทำให้นักศึกษาเนี่ยเข้าใจพวกนี้ดีขึ้นนะคะ
นะคะ
ค่ะแล้วก็พอสุดท้ายเนี่ยพอปีสามก็จะไปสหกิจศึกษาสองใช่ค่ะแล้วก็
สกิจตอนปีสามอันนี้เป็น
กลับมาเนี่ยก็ทำปริญญานิพนธ์ศิลปะ
ปริญญานิพนธ์เหมือนกัน
นิพนธ์นะคะซึ่งก็คล้ายกันค่ะทีนี้นักศึกษาเนี่ยมันก็จะเป็นการเขาเรียกว่าเออเตรียมความพร้อมของนักศึกษาว่าตอนนี้นักศึกษาต้องเลือกโปรแกรมเองนะคะไปหาข้อืมูลเพื่อเพื่อเตรียมออกไปเป็นนักออกแบบที่ดีอะค่ะสามารถที่จะออกไปทำงานได้ด้วยดีอะค่ะ
อ ม ค่ะ นั่งฟังแล้วเนี่ยรู้สึกว่า ทางฝั่งสถาปัตย์เนี่ยนอกเหนือจากจะต้องมีความรู้แล้วก็มีความสามารถทางด้านศิลปะแล้วจะต้องรู้ด้านเกี่ยวกับคำนวณวิทยาศาสตร์อะไรอย่างนี้มาผสมด้วยในเรื่องของการออกแบบเนี่ยเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าไม่ได้วาดมืออย่างเดียวนะคะเราใช้อุปกรณ์หรือว่าใช้เครื่องมือที่ทันสมัยเข้ามาช่วยด้วยเป็นโปรแกรมต่างๆนะคะมาช่วยในการเรียนการสอนอันนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
อาจารย์นริศรามองว่ามันสะดวกหรือว่าเพิ่มศักยภาพให้กับ สถาปนิกยังไงได้บ้างคะ
ค่ะส่วนตัวก็คือคิดว่าตัวโปรแกรม
ค่ะ
ในการเขียนแบบเนี่ยค่ะเอ่อมันก็เป็นยุเรื่องของยุคสมัยอะค่ะที่มาช่วยเหลือการเขียนแบบที่เกิดจากการเขียนมือ
อืม
ที่ที่มันต้องอาศัยความแม่นยำอะค่ะมันก็จะได้ช่วยในการผลิตงานเขียนแบบที่มีมาตรฐานมากขึ้นแล้วก็เอ่อสามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่เต็มรูปแบบอะค่ะแล้วก็สื่อสารงานออกมาได้อย่างดี
แสดงว่า เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญที่สถาปนิกจะต้องใช้ให้ได้ทั้งสองฝั่งเลยไหมคะอาจารย์อันนี้
คือจริงๆอ่ะมันต้องฝึกการเขียนเขียนมือก่อนเพราะว่ามันก็คือการถ่ายทอดสิ่งที่ตัวเองคิดออกมาผ่านผ่านตัวสเก็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เรื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะมันเป็นเหมือนสื่อในการที่จะนำเสนอเพราะว่าพอเวลาที่เราไปนำเสนองานจริงอะค่ะมันจะมีกลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งอะค่ะซึ่ง
เขียนด้วยมือก่อนเนาะ อืม ค่ะ อืม
พวกเนี้ยมันก็จะทำให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นอย่างสมมติเราสเก็ตในดีไซเนอร์เองเราอาจจะเข้าใจแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มเออลูกค้าหรือเนี่
ผู้ใช้
บุคคล
ยค่ะใช่เขา
บริการ
ทั่วไปค่ะ
เขาจะไม่เราก็มันพวกนี้มันก็เลยมาเป็นตัวตัวเสริมนะคะ
อืม อืม
ซึ่งมันก็ไปสืบเนื่องกับที่เราการกำหนดพวกนี้มันก็ไปสืบเนื่องกับว่าบริษัทที่ออกแบบจริงๆอะค่ะเขาก็จะมีการใช้โปรแกรมพวกนี้ค่ะ
อืม
เราก็จะเราก็จะแบบเหมือนพยายามอัปเดตนะคะเพราะว่าเวลาที่เด็กลงไปฝึกงานเราก็จะลงไปถามข้อมูลว่าตอนนี้มันมีอะไรถึงไหนแล้วใช่
อัปเดตบ้างใช้อะไรอยู
ใช่เราก็มาอัปเดตในการเรียนการสอนเหมือนกันเงี้ย
่ นะคะ <laughs> น้องๆก็จะได้แบบว่าไปทำงานได้ทันทีไม่ต้องไป่เรียนรู้ใหม่ที่บริษัทอีกเราสอ่นให้น้องอยู่แล้วอืม
ใช ใช่ ใช อันนี้บริษัทเขาโอเคกับเรามากเลยนะคะว่าเออเด็กเราอ่ะพอไปถึงอ่ะก็สามารถที่
อืม ทำงานได้เลย
ใช่ใช่มันเหมือนกับว่าสามารถที่จะต่อยอดได้อะค่ะ
อานะคะมีพื้นฐานเหล่านี้ไปนี่คือ่ข้อดีนะคะที่เราก็เสริมทักษะต่างๆให้น้องๆติดอาวุธติดปีกให้น้องพร้อมโบยบินเลยแหละนะคะอีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นนั่นก็คือในเรื่องทางฝั่งของการออกแบบภายในก็คือเรื่องของการบริการวิชาการที่ไม่ใช่แค่การเรียนในห้องเรียนที่จริงทั้งสองสถาทางทางสถาปัตย์หลักก็เช่นเดียวกันนะคะเรามีห้องเรียนที่อยู่ข้างนอกด้วยแหละ
ใช เออ ใช่
นะคะผ่านการบริการวิชาการให้น้องๆได้เรียนรู้ได้ลงทำงานจริงๆนะคะแล้วก็พบปะผู้คนจริงๆเดี๋ยวให้อาจารย์เล่าดีกว่ายกตัวอย่างก็ได้ค่ะอาจารย์ค่ะที่โดดเด่นมีอะไรบ้างตอนนี้
ใช่ คือไอ้การบริการวิชาการนะคะมันก็แง่หนึ่งมันก็เป็นภารกิจของมหาลัยด้วยนะคะแล้วก็เวลาที่อาจารย์ลงไปทำงานเนี่ยเราก็ถ้ามันมีกิจกรรมอะไรที่เอานักศึกษาลงไปทำได้ด้วยเนี่ยอาจารย์ก็พยายามจะเอาลงไปทำค่ะหรือว่าบางส่วนเนี่ยถ้ามันสามารถมาบูรณาการกับการการเรียนการสอนได้ค่ะทีนี้ข้อดีของมันเนี่ยก็คือมันทำให้นักศึกษาเนี่ยลงไปเขาเรียกว่าประสบการณ์จริงค่ะในการที่จะทำงานจริงๆเพราะว่าบางทีอยู่ในห้องเรียนเราอาจจะสื่อสารกับนักศึกษากับอาจารย์แต่ว่าพอเราลงไปเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าความคิดหลากหลายจากหลายที่อะค่ะเด็กก็ก็จะฝึกแล้วก็เรียนรู้ว่าอ่าวิธีการในชีวิตการทำงานจริงอะมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ จริงๆอืม
ทีนี้ถ้าของ interior ค่ะที่ที่เราทำผ่านๆมาเนี่ยค่ะก็จะมีเช่นขนาบหน้าซึ่งเราไปศึกษาศักยภาพในการที่จะสามารถเป็น แบบว่าชุมชนที่การท่องเที่ยวโดยชุมชนได้ไหมนะคะ
ค่ะ
ที่และที่ผ่านมาเนี่ยก็จะทำที่วัดเจดีย์ค่ะกับพื้นที่รายรอบ
อา ค่ะ
ซึ่งเรามองว่าอันเนี้ยมันมีพื้นที่ทางวัฒนธรรมแล้วก็มีเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมที่ดีค่ะเราก็อยากจะนำเสนอกับกับคนอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หรืออันอีกอันหนึ่งเราก็ไปทำกับโรงเรียนตชดนะคะที่
อืม อืม
ที่ที่
บ้านเขาวัง
ตกพิตำใช่บ้านเขาวังค่ะอันนี้เราไปช่วยในแง่ที่โรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนเออในในเครือข่ายของอพสทนะคะซึ่ง
อืมค่ะ
ทักษะหนึ่งก็คือการที่ออกไปเขาเรียกว่าไปสำรวจแล้วก็เขียนรูปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อ่ะ
อืม
เอาเด็กของเราไปฝึกทักษะเขียนรูปให้กับน้องๆเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
นะคะ ถือว่าหลากหลายมากให้น้องๆได้พบปะผู้คน
อ่าใช่ใช่
นะคะ แล้วก็ลองมาสำรวจความคิดเห็นของผู้ใช้บริการหรือว่าผู้คนในท้องถิ่นว่าเขาต้องการอะไรนะคะ เพื่อเราจะได้ออกแบบให้ตรง
ใช่ใช่เป็นประสบการณ์ใช่เป็นประสบการณ์กับเด็ก
นะคะเขาบอกว่าเอ่อออกแบบต้องต้องคำนึงถึงผู้ใช้จริงด้วยใช่ไหมคะจะเอาแต่ความคิดของนักออกแบบไม่ได้
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เนาะเพราะว่าเดี๋ยวคนใช้จริงจะไม่สะดวก <laughs> นะคะ นี่คือหลักหลักๆเลยที่สำคัญแล้วก็น่าสนใจนะคะ
ใช่
ที่ผ่านมาเราผลิตของฝั่งของ interior เนี่ยมีบัณฑิตตอนนี้ประมาณ
สองรุ่น
สองรุ่นแต่สถาปัตย์หลักนี่รู้สึกว่า
ใช่
หลายรุ่นแล้วเนอะของอาจารย์ที่เท่าไหร่นะคะรุ่นของอาจารย์
ค่ะ รุ่นของเอ่อของหนูก็ประมาณรุ่นที่สิบค่ะ
โอ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้น้องปีหนึ่งตอนนี้ก็รุ่นที่สิบเจ็ดแล้วค่ะ
้ อืมสิบเจ็ดแล้วนะคะ ก็ถือว่า ไม่ไม่ เยอะมากกำลังดี แล้วก็เติบโตไปเรื่อยๆนะคะ พร้อมที่จะรับน้องๆรุ่นต่อๆไป พูดถึงความสำเร็จกันสักนิดนึงรุ่นที่ผ่านๆมานะคะ เสียงตอบรับ ของบัณฑิตของเราที่ออกไปสู่ตลาด ออกไปเป็นสถาปนิกนะคะ เป็นยังไงบ้าง นะคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะอาจารย์
ค่ะก็ จาก จากที่เห็นความอ่า ตั้งแต่สถาปัตย์ขนาดเล็กๆจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะก็เห็นว่าแนวโน้มของนักศึกษาสถาปัตย์ที่เนี่ยค่ะมีค่อนข้าง
อืม ค่ะ
เยอะมากขึ้นแล้วก็แนวโน้มที่จะให้ความสำคัญเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะขึ้นค่ะตอนนี้ก็อยู่ที่ ราวๆรุ่นหนึ่งประมาณหกสิบคนแล้วค่ะในฝั่งสถาปัตย์ค่ะก็เห็นได้ว่าตัวสำนักวิชาเราก็
โอ้
มีการประชาสัมพันธ์และก็เปิดรับนักศึกษาค่อนข้างหลากหลายค่ะแต่ว่าก็จะมุ่งเน้นเพื่อติวให้นักศึกษาเนี่ยค่ะ ถนัดในด้านวิชาชีพอย่างเฉพาะจุดเลยค่ะแล้วก็ของสำนักเราก็จะมีการ
อืม
เน้นย้ำไปในเรื่องของการสอบใบประกอบวิชาชีพให้
นี่สำคัญมาก
ค่ะให้ให้ให้สามารถบัณฑิตเนี่ยค่ะสามารถสอบผ่านได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืมนะคะ มีการอาจารย์บอกว่ามีการเตรียมความพร้อม
ใช่
เพื่อที่จะให้น้องเนี่ยสอบผ่านใบประกอบวิชาชีพด้วยเนี่ยสำคัญเนาะเพราะว่าเป็นสถาปนิกยังไงก็ต้องมีใบประกอบวิชาชีพสำเร็จการศึกษาไปนะคะ อันนี้เขาเตรียมมาให้น้องๆยังไงคะอาจารย์
ค่ะก็สำนักวิชาเนี่ยค่ะก็จะเล็งเห็นถึงความสำคัญของการจบไปแล้วก็การหางานทำอะนะคะก็
ค่ะ
เราได้ศึกษาข้อสอบตัวนี้ค่ะเพื่อที่จะนำความรู้เอามาสอดแทรกในแต่ละชั้นปีค่ะ
อ๋อ
ก็จะเป็นหน้าที่อาจารย์ที่ช่วยเฟ้นข้อมูลและก็ความรู้ที่แต่ละช่วงแต่ละปีที่ควรจะได้รับอะค่ะ
อืม อ
มาใส่ในรายวิชาด้วยแล้วก็พอปีสุดท้ายหรือปีก่อนสุดท้ายเนี่ยค่ะก็จะมีการ
ื ม ค่ะ
เทสหรือว่าใช้คำว่า exit exam เนี่ยค่ะเพื่อให้นักศึกษาได้ทดลองทำข้อสอบ
อืม
ใบประกอบวิชาชีพของสถาปนิกเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ให้ให้ให้ลองดูว่าเราสามารถสอบผ่านได้หรือเปล่าว่าเราผ่านมาตรฐานไหม
ทำได้ไหมอืม
ค่ะก็จะเป็นเบสในการ
อืม
ประมวลความ
ไปสอบจริง
ทดสอบ
รู้เราก่อนก่อนที่จะไปสอบจริง
อืม นะคะ
ก็จะช่วยการันตีให้นักศึกษาเราจบอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ได้
โหดีจังเลยมีการแบบว่าเนียนๆใส่ข้อสอบลงไปในวิชาเรียนให้น้องๆได้ทดสอบตัวเองได้ฝึกการทำฝึกจำไปในตัวด้วยพอถึงเวลาสอบจริงนะคะก็จะได้ไม่มีปัญหานะคะจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่
Exit Exam เขาบอกว่าตั้งความตั้งใจหรือว่าวัตถุประสงค์ก็คือไว้สำหรับสำนักวิชาหรือว่าหลักสูตรที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพรองรับเพื่อเป็นการทดสอบความรู้ของนักศึกษาของเราแต่ว่าทางสถาปัตย์เนี่ยนำมาควบรวมเลยแล้วก็เป็นข้อสอบให้น้อง
ใช่ค่ะ
ใช่
ได้เทสก่อนเออก่อนจะไปสอบสนามจริงเลย
มุ่งเป้าใช่ มันมีเป้า ใช่
นะคะก็จะได้เข้มข้นกันไปทั้งสองอย่างจะได้ทดสอบตัวเองก่อนด้วยทางฝั่ง
ใช่ค่ะ
interior นี่มี Exit Exam ด้วยไหมคะ
มีมีค่ะ interior เองก็ก็ต้องสอบใบประกอบวิชาชีพค่ะเพราะว่าแต่ว่าตอนนี้เนื่องจากการประกอบสอบประกอบวิชามันต้องจบไปแล้วหนึ่งปีค่ะตอนนี้มันก็เลย
ค่ะ อืม อ๋อ
บัณฑิตเราเพิ่งมีสองปีมันก็เลยจะยังไม่ได้ผ่านเข้ากระบวนการนะคะแต่ว่าเราก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะในการที่จะสอดแทรกความรู้พวกนี้เข้าไปซึ่ง
ค่ะ อืมค่ะ อืม
จริงๆเนี่ยมันคือมาตรฐานของวิชาชีพอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราก็ต้องการให้นักศึกษาเรามีมาตรฐานวิชาชีพตามมาตรฐานต่างๆที่ที่มีอะค่ะ
นะคะ
ใช่
เขาเรียกว่าเป็นเกณฑ์ของสภาวิชาชีพที่กำหนดเอาไว้นะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
มุ่งสร้างบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็จบออกไปทำงานได้จริงนะคะผ่านเกณฑ์ของสภาวิชาชีพที่กำหนดไว้ด้วยนะคะก่อนจะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไปสอบใบประกอบวิชาชีพผ่านขั้นตอนการเรียนในห้องเรียนมาแล้วแล้วก็ที่สำคัญก็คือในส่วนของการออกไปสหกิจศึกษาซึ่งทั้งสองหลักสูตรเนี่ยน้องๆจะต้องผ่านกระบวนการตรงนี้นะคะให้อาจารย์เล่าดีกว่าว่า
ใช่ค่ะ
กระบวนการของการสหกิจศึกษาเราให้ความเน้นย้ำสำคัญยังไงบ้างแล้วก็น้องๆมีโอกาสที่จะไปที่ไหนยังไงได้บ้างคะอาจารย์
ค่ะ
นะคะทางไหนดีก่อน
ค่ะอันนี้อันนี้สถาปัตย์จะต้องรอปรับปรุงหลักสูตรนะคะทีนี้ของ
ค่ะ
อ๋อ
interior เพิ่งมีมีไปหนึ่งหลักไปอีกหนึ่งรุ่นแล้วใช่ค่ะ
ค่ะหนึ่งปีหนึ่งรุ่นนะคะ
ในในการเตรียมก็คืออย่างแรกก็คืออาจารย์เนี่ยก็จะเตรียมไปทำความร่วมมือกับสถานประกอบการค่ะอันนี้เพื่อเราเพื่อดูมาตรฐานของสถานประกอบการนะคะว่าเออไปอยู่เนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามีงานมีมาตรฐานอะไรทางวิชาชีพเนี่ยที่เอาเหมาะสมนักศึกษาสามารถที่ที่จะไปฝึกอะไรได้อีกแง่หนึ่งก็คือเออมันมีความปลอดภัยมันมีความเหมาะสมในด้านการครองชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไปทำพวกนี้แล้วก็ทำเป็น
อืม อ่า อ่า ค่ะ
list รายชื่อมานะคะใช่แล้วก็นักศึกษาเนี่ยตอนที่จะไปเนี่ยก็จะมาผ่านกระบวนการนะคะเขาก็จะทำ
มาให้อืม
portfolio มาซึ่ง
อื ม
การทำ portfolio เนี่ยก็เพื่อเสนอกับทางทางสถานประกอบการอีกแง่หนึ่งอ่ะเราก็รู้จักนักศึกษาเราเพราะว่าเราก็จะรู้ความเชี่ยวชาญจาก portfolio ที่เด็กทำมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เด็กก็จะไปคัดเลือกไปเลือกมาค่ะซึ่งเด็กก็อาจจะเลือกใน
อืม
list นี่หรือว่าถ้าตัวเองมีความสนใจด้านไหน อาจารย์ก็จะช่วยดูให้อะค่ะแล้วก็
อ่า
พอถ้าสมมติว่ามันยังไม่อยู่ใน list เราก็เริ่มไปทำความรู้จักใช่ใช่ไปทำความร่วมมือ
ทำความรู้จักกัน ก็มีทั้งใน list ที่อาจารย์มี
ใช่
connection อยู่แล้ว หรือว่าเราอยากจะไปนอกเหนือจากนี้ก็มาเสนออาจารย์เนาะเดี๋ยวอาจารย์จะลองดูให้อีกทีนึงว่าเหมาะสมไหม่น้องไปแล้วน้องจะได้ทักษะได้ความรู้อะไรกลับมาไหมนี่สำคัญมากนะคะเพราะว่า
ใช่ ก็ได้ ใช ใช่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 ค่ะรวมทั้งการเป็นอยู่ระหว่างไปฝึกงานด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
เหมือนกันค่ะ
จะต้องปลอดภัยจะต้องสะดวกสบายเหมาะกับการที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยเพราะว่าเราต้องไปตั้งสี่เดือนไหมอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ แปดเดือน
แปด
แปดเดือน
ใช่
เดือน
แล้วเหมือน
แต่
ประมาณ
กัน
ระหว่างเนี้ยอาจารย์ใช่ก็จะ
สองเทอม
อืม
มีอาจารย์ลงไปด
ไปูนิเทศสห
ค่ะ ไป
ใช่เป็น
กิจศึกษา
นิเทศ
นิเทศสหกิจแล้วก็เออจะไปดูที่จริงแล้วก็มีการสอบถาม
ตลอดอืม
นะคะอันเนี้ยซึ่งอันเนี้ยผลจากการสอบถามเนี่ยเราก็จะได้ค้นพบว่าเออมันมีอะไรที่เราดีอยู่แล้วหรือมีอะไรที่เราต้องปรับปรุงหรือมันมีเทรนด์ใหม่ในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อืม เข้ามา อืม
จะเอาเข้ามาประชุมแล้วก็ปรับปรุงการเรียนการสอนไปเพราะฉะนั้นน้องๆก็ วางใจได้ว่าเราอ่ะทันสมัยอยู่เสมอคือเราก็พยายามที่จะ
ทันสมัยอยู่เสมอเออ
ปรับตัว
อัปเดต
อัปเดต
ใช
ค่ะปรับตัว่ให้
ให้เข้ากับ
ใช่
เข้ากับ
ยุคสมัย
ใช่เพื่อให้น้องๆเนี่ยเป็นแบบพร้อมนะคะ
นะคะ อืมนะคะเพราะฉะนั้นก็มี connection ทั้งในและต่างประเทศทั้งของทั้งสองหลักสูตรที่น้องๆสามารถที่จะมีโอกาสไปฝึกสหกิจศึกษาได้ก่อนที่จะจบสำเร็จการศึกษาแล้วก็ออกมาทำงานจริงๆอาจารย์คะเป็นสถาปนิกแล้วนะคะเป็นเขาเรียกว่า
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
interior interior เนอะ
interior ใช่
นอกเหนือจากนี้เนี่ยประกอบอาชีพอื่นๆอะไรได้อีกบ้างถ้าเรียนสถาปัตย์ นะคะ
ถ้าเรียนสถาปัตย์นะคะก็
เป็นแนวให้น้องหน่อย
จริงๆห้าปีที่เราเรียนนะคะ
<laughs> ค่ะ
สอดแทรกความรู้เยอะมากตั้งแต่แบบ
อืม
เอ่อ องค์ประกอบของการใช้การเขียนแบบก็สามารถเป็น
อืม
นักเขียนแบบหรือว่า draftman ได้นักออกแบบก็ได้ค่ะ
ค่ะ อืม
หรือว่าจริงๆเราก็มีการเรียนถ่ายรูปด้วยแล้วก็ทำอาอาชีพเสริมได้ในส่วนนี้ค่ะเพราะว่าเราเราเรียนเกี่ยวกับความสวยความงามเนี่ยค่ะก็
อืม ได้เหมือนกันอืม อืม
ในระหว่างเรียนเราก็สามารถรับงานหรือว่าทำงานที่ เพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ได้ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าหากมีความสนใจด้านวิชาการเนี่ยค่ะก็สามารถไปเรียนต่อและค่ะแล้วก็กลับมาเป็นผู้สอนก็ได้หรือว่า
ค่ะ เออเหมือนอาจารย์เองนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะหรือว่าจะเอ่อถ้าสายวิชาชีพค่ะก็จะไปเป็นสถาปนิกหรือว่าเข้าออฟฟิศอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าบางคนก็
ค่ะ อืม
ถือว่าสะสมประสบการณ์ในระหว่างเรียนมาแล้วก็สามารถทยอยรับงานเองได้หรือว่าเปิดออฟฟิศตัวเองได้ค่ะ
อืม ธุรกิจส่วนตัวก็ได้
ใช่ค่ะ
นะคะได้ทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนนะคะภาครัฐเองก็มีสถาปนิกเยอะแยะมากอย่างมหาลัยไปแล้วเราก็มีสถาปนิก
เอกชนค่ะ
ใช
ประจำมหาลัยอะไรอ่ย่างนี้นะคะก็คือกว้างขวางเลย
ใช่
interior เช่นเดียวกันไหมคะอาจารย์มีอะไร บ้าง
interior interior เช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ interior เนี่ยจริงๆ interior วิธีการเรียนน่ะมันจะละเอียดกว่าสถาปัตย์นิดนึงอะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
มันเข้าเข้ามาสู่ในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นวิชาที่เรียนเนี่ยคือนอกการที่จะออกแบบ
ค่ะ
interior ได้ค่ะมันก็ต้องมีทักษะความรู้ด้านงานศิลปะ ด้านการถ่ายรูปนะคะด้านการออกแบบเฟอร์นิเจอร์ด้านการออกแบบทำ
อืม
ซี ไอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากไอ้วิชากลางที่ว่าเราเรียนอะไรแล้วเนี่ยเราก็จะเสริมพวกนี้เข้าไปค่ะทีนี้ถามว่ามันดีกับเด็กไหมเนี่ยมันดีนะเพราะว่าเด็กเนี่ยคือจริงๆตอนเนี้ยวิชาชีพที่ที่มันเกี่ยวกับครีเอทีฟคืออย่างแรกคือเด็กอาจจะเรียนแบบ
ค่ะ อืม
creative thinking นะคะเพราะฉะนั้นจริงๆเขาก็สามารถ
ค่ะ
apply
อืม
ไปใช้กับอะไรได้แล้วเขาก็จะมีรับทักษะทางด้านการแบบทางด้านงานศิลปะนะทางด้านคอมพิวเตอ
ใช่ กราฟิกอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ร์ใช่ ทางด้านการสร้างฉากอะไรเงี้ยซึ่งเด็กแต่ละคนนะคะเวลาที่เขามาเรียนเนี่ยเขาก็จะเริ่มเออสนใจอะไรเป็นพิเศษเงี้ยค่ะ
อืม หลากหลายนำ
หลากหลายค่ะ
ใช่ ใช่
นำความรู้ไปใช้ได้เยอะมาก แล้วก็ไปต่อยอดเป็นอาชีพได้เยอะมาก
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
นะคะนี่คือข้อสำคัญเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้มองว่าไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในแวดวงอาชีพหลักๆเท่านั้นการมีอาชีพเสริมนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญเนอะ
ใช่ใช่
สมัยในโลกปัจจุบันนี้นะคะ
หรือว่าจริงๆมันเป็นอาชีพอีกสายงานหนึ่งซึ่งใช้ความรู้เกี่ยวกับ
ค่ะ
interior เข้าไปถ้าถ้าสมมติว่าใน interior นะบางทีมันมีพวกลักษณะออกแบบเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือออกแบบ
ค่ะ โอ้ได้ด้วยอาจารย์อืม
ฉากในหนังอะไรเงี้ยซึ่งมันต้องใช้ทักษะด้าน interior มันก็
เพราะมันก็ต้องออกแบบเหมือนกันในเกม่ในอะไรอย่างนี้
ใช ใช่มันก็มีบางกลุ่มอะที่เขาก็ไปทำด้านนี้ได้นอกเหนือจากการมาเป็นนักออกแบบที่ตรงเนี้ยค่ะ
อืม เก่งมาก นะคะ ก็ถือว่าเป็นองค์ความรู้ที่เยอะหลายแบบให้น้องๆเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ในส่วนของคุณสมบัติของผู้เรียนหรือว่าการรับสมัครตอนนี้เรารับสมัครอยู่ในระบบปกติ ที แคส หนึ่งจุดสาม ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
ทางช่องทางไหนยังไงอาจารย์ present ได้เลยค่ะ นิดหนึ่ง ก็ในเว็บไซต์ของมหาลัยเนาะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ก็สามารถเข้ามาติดตามได้นะคะในเว็บไซต์ของมหาลัยแล้วก็หรือว่าทางเพจ Facebook ค่ะสถาปัตย์วลัยลักษณ์ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็มันจะมีของสำนักนะคะแล้วก็
นะคะ
ค่ะ
มีของสาขาวิชา
แยกออกมาต่าง
แยกค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าในสำนักเนี่ยเราก็จะพูดภาพรวมของสำนักอะค่ะใน
หากเลย ค่ะ
ในสาขาวิชาก็จะมีกิจกรรมย่อยๆอะซึ่ง
ใช่ ค่ะ
ต่าง
ให้น้องลองเข้าไปดูว่าเพราะว่าบางทีเด็กก็จะสับสนระหว่างสองสาขาเนี่ย
ว่า
ๆอาจารย์เอาอย่างนี้ดีกว่าของ interior ชื่อชื่อเพจว่าอะไรนะคะ
เออออกแบบภายในวลัยลักษณ์ค่ะ
การออกแบบภายในวลัยลักษณ์ของสถาปัตย์
ค่ะก็จะเป็นสถาปัตย์วลัยลักษณ์ค่ะ
สถาปัตย์วลัยลักษณ์เลย
ใช่
ค่ะ
อ่าโอเค
ใช่
แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปดูกิจกรรม
ใช่
เข้าไปดู
ว่า
ไปดู
ลักษณะอะไร
พี่ๆเขาเรียนอะไร
งานอะไรใช่
ต่างๆอ่า
กัน
จะได้แบบ
พี่พี่เรียนอะไรกัน
เพราะว่ามันแอบมีความใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยก็จะได้เข้าไปดูว่าเออแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
เรามีแบบเอ้ยเราสนใจทางไหนมากกว่าอย่างเงี้ยใช่
ความสนใจอย่างนั้นบ้างนะคะ ให้อาจารย์นริศราช่วยเล่าประสบการณ์ในการเป็นนักศึกษาหรือว่าศิษย์เก่าสักนิดหนึ่งความรู้สึกที่ได้เรียนที่วลัยลักษณ์นะคะจบการศึกษามาแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ่าใช่
หรือว่าตอนที่เรียนอยู่เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่จบมานะคะหรือว่าเข้าเรียนช่วงที่อยู่ในวลัยลักษณ์เนี่ยค่ะก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงเยอะมากแล้วก็เห็นว่าสถาปัตย์เนี่ยค่ะก็จะมีการเข้าไปช่วยเหลือสังคมหรือว่าร่วมมือกับสังคมเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็สถาปัตย์เองก็จะมีการสอดแทรกวิธีการออกแบบเพื่อเอ่อ
อืม
ช่วยเหลือเกี่ยวกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นในแต่ละชุมชนเนี่ยค่ะให้ Impact ต่อชุมชนยังไงในผ่านการออกแบบของเราค่ะ
อืม อืม นะคะ ถือเป็นการเรียนที่ประทับใจเพราะว่าไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียน แต่ว่าได้ได้เรียนไปด้วยแล้วก็ได้ทำประโยชน์ให้ให้ชุมชนให้คนอื่น
ลงชุมชนไปด้วยค่ะ
ใช่
ด้วย
อันนี้
ค่ะก็
อืม
ฟังอย่างนี้เรารู้สึกภูมิใจเลยนะที่แบบพาเด็กลงไปทำกิจกรรม
ดีรู้สึกดีเนาะอาจารย์ ใช่
ใช่ค่ะ
นี้
นี่คือผลผลิตของเรา
เพราะว่า
ใช่
นะอาจารย์
ใช่
เพราะว่าตอนที่เรียนก็ได้เข้าไปช่วยเอ่อมันจะมีค่ายค่ะค่ายอาสาของสาขาวิชาสถาปัตย์ค่ะช่วยเหลือสังคมไป
อืม อืม
บำบำรุงสถานที่ให้โรงเรียนน้องๆค่ะแล้วก็จะมีการเอ่อลงไปทำนุบำรุงเอ่อศิลปะวัฒนวัฒนธรรมเนี่ยค่ะวัด
อืม อืม
ค่ะ
แดงที่
ต่างๆโอ้ยหลาย
ค่ะ
ใช่
อย่างหลาย
หลาย
ใช่
ที่
อย่าง
ค่ะ
เลยที่
ค่ะ
ใช่
ที่จะได้ประสบการณ์เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ช่วงท้ายๆของรายการนะคะ ให้อาจารย์ฝากถึงน้องๆดีกว่า แล้วก็ผู้ปกครองที่อยากจะมาเป็นศิษย์เก่าเอ้ยเป็นเป็นเป็นศิษย์ปัจจุบันแล้วก็เป็นศิษย์เก่าเหมือนอาจารย์
เขามาเป็นสิทธิ์ก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวก่อน
นะคะเป็นศิษย์ก่อนเป็นศิษย์ก่อนแล้วก็จะเป็นศิษย์เก่ากัน <laughs> นะคะ เชิญได้เลยค่ะ
ค่ะก็ถ้าเป็น interior นะคะก็เชิญชวนน้องๆนะคะที่สนใจเพราะว่าจริงๆอาชีพ interior เนี่ยค่ะโดยเฉพาะในทางภาคใต้เนี่ยค่ะมันเป็นอาชีพที่ที่เขาเรียกว่ามีช่องทางในการที่จะใช้วิชาชีพเราทำงานได้เยอะมากค่ะเนื่องจากมันเป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นใน
อืม อืม
interior พวกโรงแรมพวกร้านอาหารอะไรเงี้ยมันจะมีลักษณะของการการเปลี่ยนการดีไซน์อยู่ประมาณช่วงทุกสี่ห้าปีอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพอมาเรียนเนี่ยถ้าถ้าไม่ได้อยากเป็นนักออกแบบหลักเนี่ยเราจะจะบอกว่ามันมันน้องๆเนี่ยจะได้เรียนเขาเรียกว่าความรู้หลากหลายค่ะซึ่งมันก็เป็นการค้นพบตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะว่าเอ้ยเราอาจจะมีความชอบอะไรบางอย่างหรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ที่มันสนุกก็คือบางทีมันมีความชอบอะไรพิเศษเนี่ยแล้วก็เอามาใส่ในงานออกแบบ
อืม
interior เนี่ยเด็กอาจจะสนุกมากเช่นแบบเอ้ยเราแบบชอบเรื่องปีเตอร์แพนมากแล้วเราก็เอา inspiration เนี่ยมาทำเป็นรีสอร์ทอะไรเงี้ยค่ะซึ่ง
อืม อะไรทำ อ่า
โดยส่วนตัวคิดว่ากระบวนการนี้ค่ะมันจะฝึกให้น้องนะมีเขาเรียกว่า creative thinking ซึ่งไอ้ทักษะเนี้ยนะคะมันก็จะสามารถนำไปต่อยอดทำอาชีพต่างๆได้ได้ดีค่ะเพราะว่ามันเป็นทักษะหลักของในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยค่ะ
อืม นะคะ ทางฝั่งสถาปัตย์ล่ะคะ อยากจะเชิญชวนหรือว่าฝากอะไรน้องๆเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะก็สำหรับน้องๆนะคะที่อาจจะกำลังตัดสินใจอยู่นะคะเกี่ยวกับการเรียนในช่วงมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะสถาปัตย์ก็เป็นอีกหนึ่งหลักสูตรนะคะหรือว่าสาขาที่น่าสนใจมากเพราะว่าเขาก็จะได้ เรียนรู้ในหลายๆด้านค่ะทั้งวิทยาศาสตร์และก็ศิลปะและก็ควบคู่ไปกับการออกแบบซึ่งอนาคตข้างหน้าค่ะก็เราเรียน
อืม
เหมือนที่อาจารย์เอบอกเลยค่ะเป็น creative thinking หรือว่า creator เนี่ยค่ะก็จะอยู่ได้ในทุกๆงานของแวดวงเลยค่ะ
อืม นะคะเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนทุกๆท่านที่สนใจนะคะมาเป็นครอบครัวสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ด้วยกันนะคะที่ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ธริศพรแก้วแกมเสือและท่านอาจารย์นริศราน้อยทับทิมอาจารย์ประจำสำนักวิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
เวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะพบเจอกับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะหลักสูตรที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้ใหม่นะคะวันนี้ดิฉันชนิชาลิมปิติผู้ร่วมรายการและทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ